มันก็มีทั้งเขาทั้งหลุดนั่นล่ะ มี 7 มี 9 มี 7 มี 9 <coughs> ชนกันอยู่ที่ 5 ส่วนเลขที่บ่ชนนั่นสิมี 0 มี 2 มี 6
มี 0 มี 2 มี 6 มี 7 มี 5 ได้เลขวิ่งแล้วบ่
เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งงวดนี้ก็มีอยู่แค่ 5 7 9
ตัวเดียวครับ
มีสามตัวนี่
ตัวไหนก่อน แอดจะเขียนนะครับ
เนอะ 5 7 9 เลขวิ่ง
ให้แค่สามตัวบ่ มี 5
มี 7
มี 7
มี 9 ส่วนกันอยู่สามตัวนี่ล่ะ
ให้แค่สามตัว บนล่างไหมลุง
9 อันนี้แล้วก็ได้
9
วิ่งเลย
ยังมี 5 มี 7 มี 9 อันนี้เลขวิ่งนะ สำหรับเลขวิ่งนะครับ ลุงใจ
ส่วนที่จับใส่กันเนี่ยมันก็สิมีอยู่ 57
กี่คู่ครับทั้งหมด
57 59
ให้กี่คู่งวดนี้
เลขมันก็สิมีอยู่ อันนี้มันก็สิมี 5 มันสิมี 50 52 56 5 70 72 76 แล้วก็มี 90 92 96 แล้วก็มีอยู่ 57 กับ แต่ต้องหาเลขดับตัดออกอีก เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคู่มันก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะจับให้นะครับ
57 57 75 เนาะ 59 59 95 ด้วย
อันนี้ดูในส่วนของ
แล้วก็ 79
เลขวิ่งลุงใจก่อนนะครับ
กันก็มีหกชุด เดี๋ยวจะเฮ็ดเลขดับก่อน เลขดับ มันเลขดับ นี่มันลาวแล้วนะ ดับลาว ดับไทย
หกคู่เดี๋ยวลุงแกจะตัดให้อีกนะครับ หกคู่นี้คือไปบนล่างได้ มาดูว่ามันจะเข้ากันไหมนะครับ สำหรับแนวทางของลุงใจนะครับ
ดับบน ดับบนก่อน ดับบน
จะตัดให้เหลือน้อยที่สุด
5 2 3 8 มี 57
57
59 59 79
57
59
59
79
79
90 92 96
90 มี
92
92
96
96
ตัวเบิ้ลกันไว้ ตัวเบิ้ลเอามาใส่ชุดกัน ชุดกันมีอยู่ 76 50 แล้วก็ 72
7
6
6
หรือเอา 67 ก็ได้
อะไรอีกนะ
50 72
50
เบิ้ล 55 77 99
แล้ว 50 72
เบิ้ล เพราะว่าเลขมัน เลขเบิ้ลมีอยู่ 55 77 99 เลย เพราะว่าเลขมันซ้นกัน
เน้นไปที่ตัวไหน สามตัวนี้
เน้นไปที่ 5 เลย
5 เนาะ 5
นี่เลขเองเน้น 5 เลขวิ่งนี่มันที่ 5
สองตัวล่ะ สองตัวเน้นตัวไหน
<coughs> สองตัวนะ
ครับ
สองตัวนี่ มันสิมีอยู่หลัก 5 นี่ หลัก 5 นี่มันสิเน้นไว้ที่ 57 59
59
57 59
57 ยังไงก็ติด 5 ใช่ไหมนี่
เออ ติด 5 ต้องติด 5
ตัวไหนอีก
หลัก 9 หลัก 9 นี่เน้นไปที่ 90 92
90 กับ 92
ตัวนี้มัน
อ่ะ ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งก่อนนี่ ชุดนี้ก่อน เลขวิ่งครับ มีบนล่าง อ่ะ ง่ายๆครับ นี่ชัดเจนครับ ตัวนี้ผมเขียนให้ชัดเจนครับ นี่ให้เพิ่นบอกให้ฟังครับ
ครับ สำหรับงวดวันที่ 16 เนาะ สิงหาคมนะครับ เลขมันส้นกันอยู่ที่สามตัวนะครับ งวดนี้ส้นที่ 5 ที่ 7 ที่ 9 นะครับ ผมก็เอามาเฮ็ดลูกวิ่งเลยนะครับ คือ 5 7 9 ส่วนสา 5 นี่มันสิส้นกันที่สามสูตรเลยนะ 9 กับสองสูตร 7 สองสูตรนะครับ เลยมาจับใส่กันมี 57 59 นะครับ ก็สิมี 79 วิ่งนะ
เน้นไปที่ตัวไหน สามตัวนี้
เน้นไปที่ 5 เลย
5 เนาะ 5
เน้นหา เลขวิ่งนี่ไม่ได้หา
สองตัวล่ะ สองตัวเน้นตัวไหน
<coughs> สองตัวนะ
ครับ
สองตัวนี่มันสิมีอยู่หลักหานี่หลักหานี่มันสิเน้นไว้ที่57 59
5 9
57 59
5 7ยังไงก็ติด5ใช่ไหมนี่
ติดหาต้องติดหา
ตัวไหนอีก
หลักเก้าหลักเก้านี่เน้นไปที่90 92
90กับ92
ตัวนี้มัน
อ่ะท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งก่อนนี่ชุดนี้ก่อน เลขวิ่งครับ นี่บนล่างอ่ะ ง่ายๆครับนี่ชัดเจนครับตัวนี้ผมเขียนให้ ชัดเจนครับนี่ ให้เพิ่นบอกให้ฟังครับ
ครับสำหรับงวดวันที่16เนาะสิงหาคมนะครับเลขมันส้นกันอยู่ที่3ตัวนะครับ งวดนี้ ส้นที่5ที่7ที่9นะครับ ผมก็เอามาเฮ็ดลูกวิ่งเลยนะครับคือ5 7 9ส่วนสาหานี่มันสิส้นกันที่3สูตรเลยนะ9กับ2สูตร7 2สูตรนะครับเลยมาจับใส่กันมี5 7 5 9นะครับ ก็สิมี7 9คู่นะครับจับคู่57 59 79แล้ว90 92เนาะ96 76 50 72นี่กั้นไว้นะครับตัวนี้เป็นตัวกั้นเนอะครับ3ตัว
ตัวการมี76 50 72
76 0 72ตัวที่เน้นให้นะครับ4คู่นะครับเน้น4คู่ ก็เน้นไปที่57 59นะครับ แล้ว90กับ92นะครับ เน้นนะครับเน้น4คู่นะครับ
วิ่งนี่เน้น5เลยบ่ลุงใจ
วิ่งนี่เน้นหาเลยครับ ตัวร่องคือเก่านี่ครับ ร่องมานี่ครับร่องมาเก่านะครับ เลขวิ่ง